ก็เดี๋ยวผู้ว่ามาแล้วนะครับ
ไม่เฝ้าค่ะ
ไม่มีคนเฝ้าอยู่แล้ว
ไม่มีคนเฝ้า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้ในกรณีถ้าเป็นผู้ป่วยสูงอายุ
ดีไซน์คนไข้ไว้3พวกครับพวกหนึ่งประชาชนไม่มีอาการติดเชื้อที่เกิด worst case ไม่มี สกรีนโรค
ก็ชายหรือหญิงเนี่ยจะ
แล้วห้องน้ำเป็นห้องน้ำรวม
ห้องน้ำรวมแต่ละ
ห้องอาบน้ำมีไหม
นั่นแหละ จะได้ไม่ต้องขึ้น
ในแต่ละชั้นเนี่ยสมมติว่าชั้นเนี่ยเขาเดินไปข้างล่างได้ไหมหรือไม่ได้เลย
เราจะไม่เห็นคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าออกมาจากห้อง
เข้าห้องน้ำได้ทั้งนั้น
ได้ใช่
ห้องน้ำแต่ว่าจะขึ้นไปหาเพื่อน อยู่ข้างบนหรือว่า
ถึงแม้จะขึ้นไปหา
อากาศก็มีปัญหา มีห้องแต่ไม่มีพยาบาล
อันนี้คือเสียงคนจากข้างล่างเวลาเขา
จะมีเชิญบริการครูจากครูมาจากส่วนกลาง แล้วแต่ก็สเปคก็คือเป็นพยาบาลแต่ส่วนที่หญิงส่วนที่มีความสำคัญสองอันครับแต่พยาบาล แล้วก็การถ่ายทอดคนไข้ก็พูดตรงไปถึงพวกเวรได้เลย
ไม่เก็บภาพเป็นนี่ก่อนนะอินเสิร์ตก่อน
ไอ้ซายมันไปย้อมผมดำแล้วเอ้ยไอเดีย
ที่ค่ายร้อน
เห็นครับ
แจ็คพูดมาเลย
ได้ยินไหมครับได้ยินครับ ผมพูดอะไรแล้วครับ
ไม่ค่อยได้ยินไม่รู้เรื่อง
ทั้งผมและทีมงานซึ่งประกอบด้วยท่านนายแพทย์สคุณหมอ ได้มาดูสถานที่ เตรียมความพร้อมสำหรับเปิดเป็นโรงพยาบาลสนามนะครับของจังหวัดราชบุรี ซึ่งสถานที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเป็นวิทยาลัยพยาบาล ท่านผู้อำนวยการท่านได้ ให้ตึก นะครับมาทำ เพื่อรองรับผู้ป่วย ซึ่งในอนาคตเนี่ยเราก็ยังประมาณการไม่ได้นะครับว่าจะมีมากขึ้นขนาดไหน สถานที่แห่งนี้สามารถรองรับผู้ป่วยได้จำนวน 89 คน ซึ่งขณะนี้สถานที่แห่งนี้ มีความพร้อมแล้วก็มีการเตรียมการนะครับ ในทุกส่วนไว้พร้อมหมดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเปิดรับในกรณีที่คนไข้ในโรงพยาบาลของรัฐเต็ม แล้วก็จะต้องใช้ที่นี่นะครับ ก็วันนี้เลยมาดูความพร้อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะณตอนนี้ค่ะโรงพยาบาลสนามที่ราชบุรีจัดเตรียมเอาไว้มีทั้งหมดกี่จุด
ก็นอกจากที่ตรงนี้แล้ว 89 แห่งเนี่ยเรายังเตรียมไว้ที่ในค่ายบุรฉัตรของกรมการทหารช่างอีก ประมาณ 80 เตียง นะครับซึ่งคาดว่าการดำเนินการน่าจะแล้วเสร็จภายใน กลางสัปดาห์หน้าทุกอย่างน่าจะเรียบร้อยอีก 80 เตียง นะครับ